โอเคครับก็มาต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับก็อยู่กับWine2K อีกแล้วนะครับกับ นักข่าวนะครับในตอนchapter ที่ 3 นะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับผม แหม ลงยาวๆเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนเกมโรงพยาบาลถ้าสนใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมก็จะได้เล่นต่อนะครับ chapter ที่ 3 Confession Confession แปลว่าอะไรครับ นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ตอนแรกอยู่คฤหาสน์ไม่ใช่เหรอคฤหาสน์หรือโรงพยาบาล อะไรเนี่ยสยองหมัน ฉันไม่อยากเชื่อเลยอ่ะเมื่อฉัน มาที่โรงพยาบาลนี้ ฉันก็หาใครที่จะบอก เรื่องราวเกี่ยวกับที่มันเกิดขึ้นในเมืองไม่ได้เลยอ่ะแต่ฉันคิดว่าฉันเห็น พวกศพมนุษย์แล้วก็ ชิ้นส่วน ต่างๆนะครับ โรงพยาบาล แล้วก็เด็กผู้หญิงในทางเดิน นะครับ แต่ละขั้นตอนฉันคิดว่าฉันควรที่จะเริ่ม หนีฉันคิดว่าฉันควรที่จะวิ่งหนีออกไปแล้ว แต่ความอยากรู้อยากเห็นของฉันมาทำให้ฉัน ต้องก้าวไปต่อสินะ ได้เลย กูก็จะไปกับเมืองนี่แหละ ใช่ไหม ใครอยู่ข้างหน้า โอ้ ตายห่า ไฟฟ้าก็รั่ว เหรอ ทุกวันทุกวันแกจะตาย อะไรอะ อะไรจะตาย อะไรจะตาย เอ๊ะ ตรงนี้ อีกแล้วเหรอ เบื่อเบื่อนี้เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปทำเช็คก่อน ข้างหน้าไปได้ไหมอ่ะ ตรงนี้มีประตูตรงนี้ อย่าบอกนะว่าตรงนี้ ไฟช็อตหรือเปล่า เออเนี่ยเดี๋ยวจริงด้วยนะครับ ไฟมันช็อตตรงไหนไม่เห็นมีน้ำเลยตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ นะฮะท่านผู้ชม อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ผมก็จะตัดไว้ให้นะฮะ กับปริศนาสยองหมันของเรานะครับ รอสักครู่นะเดี๋ยวผมมา โอเคก็เปิดได้แล้วนะครับผม ใช่ไฟตรงนี้เปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอเกาขาก่อนคันคันมันคัน นะฮะ โน้ตก็ไม่มีอะไรนะครับ น่าจะปิดไฟฟ้าได้แล้วใช่ไหมฮะ น่าจะปิดได้แล้วมั้งเนาะ ผมก็คิดว่างั้นนะฮะ ปิดได้แล้วนะครับ ตรงนี้ไปต่อได้ไหม ตันนะครับผม แล้วก็ข้างหน้า โอ้โห ฮี ตกใจหมดเลยไม่เงย อะไรเนี่ยอ๋อประตูปิดเอง โอ้โหไม่ทันตั้งหลักเลยอ่ะ เชี่ยอะไรเล่า <laughs> มึงวิ่งผ่านมึงผีใช่ไหมเนี่ยมึงไม่ใช่ตัวตนมึงไม่มีตัวตนหรอก มึงไม่มี โอ้โอ้โอ้เหี้ยเหี้ยอะไรอะอะไรอะไรอะไร เฮ้ยเปิดประตูเร็วเร็ว โอ้โหขวานหน้าขวานฟ้าหน้าดินขวานฟ้าหน้าดำ ขวานฟ้าไม้หน้าดำหน้าขาวหน้า แล้วกูจะไปไหนกูจะไปไหน เฮีย เอาเพลงดับแล้ว หรือว่าหลบตู้วะเฮ้ยมันตามมาไหมอะ ตู้ไม่มีให้หลบด้วย ยังไงอะ ไปแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้นักข่าวมึง <laughs> มึงจะบอกไงเนี่ยมึงไม่มีกล้องถ่ายโทรศัพท์มึงไม่เอามาถ่ายแล้ว บ้าเอ้ยอะไรมึงเนี่ย เออเนาะ ไปยังอ่ะไปแล้วมั้งน่าจะไปแล้วแหละเนาะ ใช่ป่ะ ไปแล้วมั้งไปแล้วแหละ ใช่ไหม ไง ซ่อนตู้เปล่าวะ ตู้ก็เปิดไม่ได้อีก โอเค ไปแล้วมั้ง เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ This magic ใครมาใช้เวทมนต์แถวนี้ โอ้โหมืดจังเลยอะมันมืดโอ้โหไฟ โอ้ผมคันอะไรไว้นึงผมขอเกาก่อน แป๊บนึงนะครับ <laughs> อะไรอ่ะ มีประตูเหรอประตู ล็อกอีกเฮ้ยแล้วกูจะไปหากุญแจที่ไหนเนี่ย ตู้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยจ้า อะไร มีตัวอะไรไหม มีตัวอะไรไหม ไม่มีอุ้ย โอ้โห ประจำเดือนอีกแล้ว ประจำเดือนใครวะ ทีวีเปิดไม่ได้ มีโน้ต ทางเลือกสุดท้ายของฉันที่จะบอกถึงความจริงเกี่ยวกับ มอเดอร์เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเมือง ฉัน คิดว่าเมื่อสตันโอสตันออน อะไรวะ ข้างในนั้นเขาหาเกี่ยวกับ วิดีโอเก่าๆเทปวิดีโอเก่าๆนะครับ พวกเราไม่คิดจะให้ ใคร ไม่คิดจะแพร่งพรายความลับ ไม่มีทางรู้ว่า อะไรนะไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งไม่มีทางรู้ว่า อะไร เกี่ยวกับผู้ชายคนแก่ ที่อยู่กับเขา ฉันซ่อน ไว้เก็บดูไว้ดูทีหลัง แล้วก็ ยังไงก็ตาม ฉันเห็นเด็กผู้หญิง ใช่ไม่ใช่เด็กดิเห็นผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิง จากข้างนอก แล้วก็ที่ ทำร้ายฉัน ฉันคิดว่าผู้คน อะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าสุดท้าย ถ้าคุณอ่าน จดหมายนี้ก็ มันไม่ช่วยได้หรอกนะ คุณหาเทปที่แล้วก็ทำลายมันซะ ถ้าได้ยินแล้วก็ขั้นตอนเธอ พระเจ้าอะไรวะ เรื่องอะไรเนี่ย อะไรอะ What the hell ฮัลโหล ใครว่าเช็ดเค เอาแล้วดิ เอาแล้วดิ ยังไง เอายังไง เอาไงฮะ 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 ฮะ จับได้ด้วย กูเอายังไม่ตายเหรอ โอ้จบแล้วเหรอ เฮ้ย จบเร็วเกิน เฮ้ย ยังให้โทรศัพท์ไว้อยู่ chapter ที่เท่าไหร่วะที่ 4 เพน นะครับ ไว้มาต่อกัน chapter ที่ 4 นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะฮะ ขออ่านโน้ตให้ฟังก่อน เทปตอนนี้ฉันจำได้แล้วล่ะ มันเป็นฝันร้ายของฉัน ฉันควรที่จะ ถ่ายรูปยังไงก็ตาม มันแย่มากที่ station นี้ แต่ว่า ถ้าหาเทปเจอแล้วก็ อีธาน ฉันสามารถ ที่จะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราว ที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นความคิดที่เศร้านะ แต่ว่าฉันควรที่จะเห็นมันสักครั้งหนึ่ง จากห้องที่มันปลอดภัย ฉันมี ความจริงที่จะต้องบอก อย่างโดยด่วน หลังจากจบ ค่ำคืนที่ฝันร้ายนี้โอเคครับ แล้วเราก็มีแผนที่นะฮะ โอเคครับสำหรับ chapter นี้นะครับ ไว้มาต่อกันนะครับ ส่วน คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้